ค่ะ
นี่เนี่ยเบิ่งเบิ่งพิจารณานุ
อ่ะนะครับ เดี๋ยวอ่าพอดีมีน้องเคซี่มาพอดีนะครับ
ใครใครตรงกลางบ้าง
จะให้น้องเคซี่เป็นคนแกะนะครับ
มาเดิมเลย
ประเดิมเลยนะครับที่หนูนาบอกแล้วแกะได้นะครับนะมาดูนะครับ
จัดไปค่ะมา เราจะมาเริ่มตกโต๊ะกลางก่อน
เอ๊ะเนี่ยพี่ไม่เข้าใจว่าขาโต๊ะขาโต๊ะยุโรปนี่คืออะไร
แล้วถามถามน้องก่อน ใส่ชุด
นะครับเดี๋ยวมาดูกัน
มันจะเป็นหัวเตียงค่ะ
ใส่ชุดไทยเลยนะวันนั้นชุดจิตรดาไอ้เพื่อนชุดอะไรนะ
อ๋อ ชุดอะไรจิตจิตรดาบ่
ใช่ใช่สีแล้วจ้ะ
ไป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 งานไหนมาครับนี่
ไทยจิตรดาเลยเนี่ย
ฮะ
ไปงานไหนมา
ไม่ไปไงก็ต้องสวยไปก่อน โอ้โอ้
โอ้โหตาม
โอ้มามาบ้านนี้โดย
ชุดหยังก็
ตามเขาเรียกตามไหมนะ
เฉพาะ
จิตรดาบ่
ตาม
จ้
ใช่ไทยจิตร
ตาม
า
ดา
สโลแกนใช่ไหม
อืม
เฮ้ยพี่หนูนามีดไม่ผ่านนะนี่ออกสื่อ
อืม
เดี๋ยวเอามีดใหม่ก่อน
มีดไม่สวย โอ้โห มีดออกสื่อมีดไม่สวยใช่ไหมต้องมีดสวยๆ
พกเองเอาค่ะ
โอ้
จะ
ไอ้
เฮ้ยจะ
สวยงาม
สวยๆไม่รู้มันหาย
ไปสะดุด
ขนาดไหนของที่
ไปไหน
ไปดุดสายไฟล้มมีดเสียบพุงกัน
อยู่ใน พลาสติก
เอาเริ่มขนาดได้ค่ะอ่ามานะคะ
เลย อ่า
ขออนุญาตนะคะ
ตามสบายเลยค่ะเพราะค่อยขี้เกียจแก่แล้วค่อยแก่จนเมื่อยแล้วอยู่บนบ้านอ่ะ
โอ้
แค่ถึงเมื่อเราบอก
ไม่งั้น
นี่ต้องต้องเป็นโต๊ะกลมแน่นอนเนาะ
ใช่มีโซโกะ
เป็นผู้สวยผู้งามบัดนี้มีแฟนแล้วบ่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ฮะ
ทางเดียว
มีแล้ววิตาสิปา
มีแต่สิปะ
มีแล้วมีแต่สิบบาท
หาใหม่บ่
บ่หาแล้ว
เลิกแล้วแม่นบ่
บ่เลิกแล้วพ่อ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 
เฮ็ดได้ไดมันสิบ่อ้างว้างว้าเหววังเวงโหวกเวกอยู่บ่เวบ่
อืมบ่อ้างบ่อ้างหยังดอก เขาน้ำซ้ำเขา
เอ๊ะ
ฮะ
กินอิ่มนอนหลับก็พอดีแล้ว
บ่
แกไปยุ่งอะไรกับน้องเขาเรื่องหนานี่
เจ้าบ่สงสารนั่นชีวิตตัวเองบ่ยังสวยยังงาม
สงสารเฮ็ดอีหยังมันผ่านมาหลายแล้วหนูนี่ใส่ผู้ใส่คุ้มก็บ่เจ้าอีกดิ
ยัง
นั่น
แม่นบ่
เออ
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
บัดนี้เจ้า
บ่พออีกประมาณร้อยคนถึงหมื่น
นั่น
โอ้
เป็นไงล่ะ
อืม เจ้าบ่สงสารนั่น
ตั้งแต่อายุเท่าไรอย่างเงี้ย
ความคิดหัวใจผู้ชายบ่
สิไปสงสารเฮ็ดอีหยังผู้ชายบ่ได้ป่วยแทนเฮาแหม
อ้าวเกิดเขาเห็นเจ้า
เฮ้ยโอ้โหเสียงไหม
เลิศ อ้ายเสียง
เอาก็เลิศแล้วเนาะนะคะ
โอ้ ตกใจหมด
ดูนะคะ FC อย่ามาใกล้นะคะ มันจะติดเหลืองเห็นมีดนะคะ นี่นะคะ มีดก็พกมาเองกลัวผู้ชายข่มขืน
นั่น
นะคะ FC สวัสดีค่ะ
อืม
นะคะได้แล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่น่ารักสวยงามอ่านะคะ จะแกะให้นะถ่ายคลิปไปเลย นี่นะคะ
ทำทำทำ
นี่นะคะ
อุ้ยเหมือนถังเบียร์เลย อ๋ออ๋อเออ
โอ้โอ้โอ้
เหมือนถังเบียร์เลยนาง
นะคะเป็นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ เอออ่ะ
จะจะเป็นแบบนี้นะคะ
เออชัดชัด ชัดชัดๆหน่อยชัดชัดๆหน่อย อ่ะ
จะเป็นสไตล์สไตล์เอ่อใช่นะ
สไตล์อะไรเขาเรียกอะไรนี่
สไตล์
ลุยลุย
หลุยเออหลุย
ลุยกุด
สไตล์โอ่ง
สไตล์
สวยหลุยอุ๊ยน่ารักสวยงามค่ะ
หลุยหลุยโอ้โหดูลายดิครับ
ลุยลุยลุย
สวยไหมคะสวย
อืม
นี่
ค่ะ
โอ้โห น่าจะหมื่นมั้งนี่
สั่งมา
เราต้องค่อยๆแกะอย่าให้มีด
เออ
ก็ไม่มีเงินสั่งแล้ว
โดนอะไรนะคะ
น่าจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย หลักหมื่นแน่นอน ไม่รู้หมื่น
อะไร
ไม่รู้เท่าไหร่แหละ
เขาไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้จะหมื่นต้นหรือหมื่นปลายแหละหมื่นขึ้นแน่นอน
นี่นะคะ
หมื่นหนึ่งนี่มันเท่าไหร่นะ
ก็สองหมื่นสามหมื่นเป็นเงินเนี่ย
นี่
อืม
นี่นะคะก็แกะนะคะหนูก็จะ
มันอยู่โอ้โหไม้
อันนี้ไม่แดงหรือไม่สัก
ขออนุญาตนะคะ
น่าจะเป็นไม้สักไม้สักจริงๆเลย
ใช่ใช่
ไม้สัก ไม้สัก ไม้สัก
ตะแคงนะครับ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะคะ
ถ้ามีแก้วเบียร์นี่
โอ้โห
หมดเลยครับกันเลย
ระวังขาหักนะ
อืม
ไม่หักค่ะแข็งแล้วก็นี่
ไม่หักเนาะ
อืม
ที่สุดแล้วนี่นะคะ เราก็แกะมาถึงตรงขา
อืม
ค่อยๆแกะนะคะ เราก็ต้องหาส้นนะคะ
คนเป็นคนสวยนี่ทำอะไรก็น่ารักนะ
ไป ถือให้ไป ไปช่วยเลยไป
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูทำเอง
เดี๋ยวมีดเขาจะจวดผม
เอาทีละอันเอาทีละอันก็ได้
อืม
ไปรอเก็บเงินก่อนบ้านเก็บเงินก็หมดไปละ
อืม
ปาด
พรามพรามพราม
ดูนะคะ
อ่า
นี่แค่โต๊ะนะครับดูเก้าอี้นะครับ
สวยไหม
เดี๋ยวดูเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง
เอามาว่าไปเลย
ชุดนี้สั่งมาจากไหนครับพี่หนุนา
เอ้ยเห็นผู้สาวแล้วยิ้มขนาดอัสดง
สั่งมาจากไหน
หนูนะ
นครสวรรค์นะ
นครสวรรค์
อืม
มันก็พร้อมกับบ้านเลยเนี่ยที่เดียวกันนะ
เจ้าเดียวกันแหละดูไม้แล้วล่ะ
นะ
อืม
พอแถวนั้นไหมเดี๋ยวก็มา
แถวนั้นไม้เยอะ
อืม
เออขอนแก่นก็แมนบ้านน็อกดาวน์กับไม้
ถ้ามีไม้นะไปให้ตานั้นทำนะ
ตอนนี้ ท่าไหน
สุดยอดเลยตอนนั้นนะโอ้คนมาแก
ดูฝีมือก่อน
ทำ
ดูฝีมือโต๊ะหมู่นี่ก่อน ถ้าผ่านก็โอเค
ผ่าน
ทำอยู่แล้วแกขายตลอดอยู่แล้ว
ดูฝีมือโต๊ะนี่ก่อนจะให้แกทำบันไดให้ด้วย
อืม
บันไดขึ้นกุฏินะ
อ่าดู
นี่ครับกำลังจะได้
ก็แขกมาส่ง
แม่นบ่
นี่ไง
อืม
นั่นน่ะได้คู่แล้วนะครับ
โอ้
นี่นี่นี่ทั้งหมด
ตาอ๋อนี่ไม่เหมาะไม่เหมาะ
สี่ตัวไม่เหมาะครับไม่เหมาะไม่เหมาะ
เขาใส่ชุดมาแล้วเขานั่งคือ
ไม่เหมาะ
เออนี่เนี่ยนะนี่นี่เอ
เออ
อดีก็เจ็บนี่เออเหมือนด้วย
ต้นอย่าลืม
เอ้ย
ไลค์เป็นกำลังใจ
เร็วๆอยู่ไหน เอามาเสิร์ฟ
เอา
เร็วๆ
เอียนเอียน
แกะเองนั่งเอง
เอียนเอียนเอาซามาเสิร์ฟเลยเอียน
เดินทางเดินทางป้าแขกต้องมาแขกเก้าอี้นั่งเอง
ก็ยังเอง
น้ำก็ไปหามากินเองไม่เลิศค่ะเลิศนะคะ
เลิศเลิศเลิศเลยก็
โอ้ยที่นี่พี่เลี้ยงแขกแบบบุฟเฟ่ต์จ้ะ
ใช่ไหมดูแบบ
เออ
ค่ะ
ดูคู่ควรแต่งชุดมาเข้ากับเอ่อเก้าอี้พอดีที่หนูนะก็จะ
อื มแน่นอนจริง
อาสดง
แกะออก
เอาแกะให้หมดเลยแกะให้หมดเลยงั้นโอเคแกะให้หมดเลยเดี๋ยวช่วยแกะเดี๋ยวค่อยแกะอะ
ทำงานแน่โอ้ หนูนาพี่ดงไหมครับ
ของเป็นมาเลย
เดี๋ยวเย็นนี้ค่อย
อ่าโอเคนะครับ
เก็บของเป็นมาเลย
พี่นาบอกวันนี้แกะทั้งวันครับ นี่ยังยังเหลืออีกนะครับนี่ยังเหลือให้แกะอีก โอ้สวยมากครับ ชุดนี้ ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอน ใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เนาะ
เสร็จแล้วค่ะ งานแท้
อือหือ
เสร็จแล้วค่ะ นั่งได้ค่ะ
นั่งได้เลยเหรอ
เสิร์ฟนั่งค่ะ
อะ
เอาเอา
ลายสวย
อะไรใหญ่กว่า
สุดยอด พี่เดียวบอกว่าขี้เมานั่งไม่ได้นะครับ เป็นเพราะอะไรเอ่ย
โดยเฉพาะเจ้านะ
นั่นโดยเฉพาะพี่อ๋อนั่งไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่เมานั่งได้นะครับโอ้โห
เป็นไง
เป็นไงคุณนาย เย็นเลยเอาน้ำมาเสิร์ฟคุณหญิงนี่ลูก
เลิศ
เลิศ
ชมเอ่ยชมงาม
โอ้มันใส่ชุด ใส่ใส่ชุดมาพอดีเลยเนาะ
ใช่ไหมก็
แม่เข้ามาแสดงรู้ตัวรู้แล้วนี่ว่าจะต้องมานั่งเก้าอี้เขาเรียกอะไรเนี่ยหลุย
ลุยพุทธ
หลุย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 พุทธอืมอันนี้น่าจะเป็น ไม้สักหรือเปล่าเนาะไม้สัก
ให้ค่ะคุณนาย
ไม้ไม้สักแน่นอนนะไม้สัก ดูจากด้านล่างแล้วเป็นไม้สักอ่ะนั่งแค่นี้พอพี่เดียว
เป็นชุดเดียว
พี่เดียวมองหน้าละ
ชุดเดียวกันกับเอ่อที่หัวเตียงโต๊ะนอนนะคะ ที่นอน
ชุดเดียวกัน
ที่นอนอยู่
ที่นอนก็อันเดียวกับชุดชุดนี้โอ้โหสุดยอด
ใช่
อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ